แต่พี่ก้าวได้เวิร์กช็อปยังคะ
ฮะ
เวิร์กช็อปยังคะ
ไม่ยังสิ
ยังเลยเหรอ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย อะไรนะ มีคิวอยู่มีคิวอยู่ไม่ได้ไม่
ไม่เห็นว่าต้องเวิร์กช็อปคู่
อ๋อแต่ว่าไม่
ไม่ใช่
น่าจะเลื่อนไปก่อน
หลายปีแล้วไม่เคยชินกับมันเลย
ไม่ได้เล่นนานแล้ว ไม่เวิร์กช็อปไปผมก็เล่นไม่ได้แล้ว
ใช่
ชื่ออะไร จูนกับแจนใคร
นี่แจนนั่นจูนถูกไหม
เดือด
ถูก ห่างห่างกัน
ต้องรีบนะ เอาลงทะเลเลยนะ พัทยา เดือดคือแบบ
อ่านบทแล้ว
เยอะเยอะต้องดี
คิดว่าต้องกลับไปอ่านอีกรอบหนึ่ง
อ๋อโอเค
ไปแล้วนะคะไปแล้วนะคะทุกคนไปแล้วนะ
อ่านยัง
แต่รู้สึกเหมือนไม่ได้อ่านเลย
อ่ะอแมนด้าจ๋า
ฮะ
ค่ะ
วันนี้บวงสรวงแล้วค่ะ The Hotel เป็นไงบ้างภาพยนตร์เป็นภาพยนตร์แนวไหนคะอแมนด้า
เป็นภาพยนตร์เกี่ยวกับมันก็มีความแอคชั่นนะคะเกี่ยวกับเพื่อนสามคนที่ เหมือนมาหักหลังกันก็จะมีเรื่องราวทำให้อาจจะทำให้เลือดสาดทำให้เกิดการหักหลังกันได้ค่ะ
ก็คือเป็นเรื่องของอะไรอะไร
อะไรนะครับ
เรื่องราวเป็นไงอธิบายหน่อยเก้า
ให้ใครช่วยนะ
เรื่องราวเอาเรื่องราวเป็นยังไงคะหนังเรื่องนี้
ให้ผมช่วย ครับก็ผมว่ามันก็เป็น มีอารมณ์เป็นหนัง thriller นะครับ
อ่า
แล้วก็ มีความเป็นหนังแอคชั่นนะฮะ
อ่ะ
ซึ่งผมว่ามันค่อนข้าง เป็นบทที่ผมอ่านแล้วผมรู้สึกตื่นเต้นนะฮะแล้วก็
อ่า
ไม่ค่อยเจอหนังลักษณะแบบนี้
อืม
ให้เราได้ทำงานแล้วก็ได้ดูสักเท่าไหร่ ในที่ผ่านมานะครับ ในหนังไทยนะครับ
อ่า
ก็เลยรู้สึกว่าน่าตื่นเต้นแล้วก็คิดว่าหลายๆคนก็น่าจะ รู้สึกสนใจเหมือนกับผมอะครับ
character ในเรื่องเก้าแบบ spoil ได้ไหมคะแบบ
ครับ
character เป็นยังไงบ้างในเรื่อง
ผมไม่รู้ว่าผมบอกได้แค่ไหนนะผมบอกน้อยๆเลยแล้วกันนะครับผมในเรื่องผมชื่อทอยครับ ชื่อทอยครับ แค่นี้แหละกัน
แค่นี้เหรอ
ล้อเล่นล้อเล่น
อ๋อ
ก็บอกได้นิดนึงแล้วกันก็ มันจะเป็นเพื่อน3คนนะครับคือก็จะมีผมมีอแมนด้าแล้วก็มีคนหนึ่งซึ่งยังเป็นปริศนาอยู่นะครับเดี๋ยวรอดูว่า
ค่ะ ปริศนาอยู่
รอดูว่าจะเป็นใครใช่ครับ คือมันก็ต้องมีก็มันเป็นหนัง thriller มันเป็นหนังแบบตื่นเต้น
ตัวละครลับ
อ่า
อ่ะ
อ่า
ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นบ้างอะไรเงี้ยครับ
คนที่เขามาเกี่ยวข้องกันยังไง
คือเพื่อน3คนนี้ก็คือ โหมัน
เล่าแล้วจบเลยนะ
เล่าไม่ได้เล่าไม่ได้
ไม่ใช่ถ้าเล่าแล้วมันจบเรื่องเลยนะคะ
ใช่ๆถ้าเล่าแล้วเดี๋ยวพี่ต้องถามต่ออีกมันก็จะแบบ
ใช่ เออ
ให้ไปดูใช่ไหมให้รอดู
คือให้รอดูให้รอดูครับใช่แต่ว่าสนุกสนุกแน่นอนเพราะว่าบทก็สนุกแล้วครับ
ให้รอดู
แล้วมาแมนด้าล่ะ character หนูในเรื่องรับบทเป็นอะไรยังไงคะ
อแมนด้า
เอาเท่าที่ spoil ได้
ชื่อพิมพ์ค่ะใช
ชื่อทีม่
ก็เป็นแก๊งเพื่อนเดียวกับก้าว
แก๊งเพื่อนเดียวกันก็จะเป็นหญิงหนึ่งชายสองก็จะ
ครับ
อ่า
มีแบบ เป็นเพื่อนที่มีความสัมพันธ์ที่เอ๊ะเอ๊ะอะบอกได้แค่นี้
บอกได้แค่นี้หญิงหนึ่งชายสอง
คือ ทุกคนมีความสามารถเฉพาะตัว
<laughs> มีความอะไรนะคะ
มีความสามารถเฉพาะ
สามารถเฉพาะ
ใช
ตัว
ตัว
่
นี้เราก็มีกันมาทั้งหมดแล้วแหละ
เอ
เออต้อง
อ
พี่พี่ก็มีผมก็มี
เป็น
<laughs>
อ่า
เป็นคนดีไหมในเรื่องอ่ะ
เก้าอ่ะ
อะไรนะครับ
เป็นคนดีไหมในเรื่องเป็นคนดีไหม
มันก็ดีนะ พี่ดูหน้าผมเป็นคนดีไหมอะ
ดีมาก
ผมก็ไม่แน่ใจตัวเองเหมือนกันตอนเนี้ยไม่รู้ว่าบทหรือตัวผมเองแล้วด้วยซ้ำเนี่ยตอนเนี้ย ครับ
โอเคพี่นกค่ะ
ครับ
ว่าครับ
พี่นกคะในเรื่องพี่นกรับบทเป็นอะไรคะพี่นก บอกได้ไหมคะ
ในเรื่องนี้มันผสมเป็น thriller แอคชั่นแล้วมีแฟนตาซีด้วยครับมีแฟนตาซีด้วย
อ่า
ซึ่งหลากหลาย แล้วตัวพี่นกก็เป็นอีกตัวละครหนึ่งซึ่งไม่สามารถบอกได้เหมือนกันว่า
อ๋อ
แบบบทเป็นใครอะไรยังไงเพราะว่า มันต้องไปอยู่ในเรื่องอะครับไม่สามารถที่จะบอกได้ว่า เนาะเหมือนเนี่ยเหมือน
เหมือนก้าวเหมือนอแมนด้า
น้องสองคนเนี่ยอธิบายไม่ได้น้องสองคนนี้ก็อธิบายไม่ได้เพราะว่าบทมันซับซ้อนค่อนข้างซับซ้อนซึ่ง ต้องไปตีความต้องไปนั่งดูเองในโรงภาพยนตร์ครับ
เป็นคนดี
เอาความน่าสนใจความน่าพี่นกมองว่าความน่าสนใจของเรื่องเนี้ยค่ะคือยังไงคะแฟนหนังที่แบบว่าต้องพลาดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
มันโอเคมันมีครบรสอยู่แล้วใช่ไหมฮะ แล้วก็มีดราม่าด้วยแล้วข้อสำคัญก็คือความแปลกใหม่ของเรื่องความแปลกใหม่ที่เรา ยังไม่เคยเห็นในตลาด ภาพยนตร์
อ่า
อ๋อ
อันนี้คือเป็นสิ่งที่ทำให้พี่นกตัดสินใจเล่นหรือเปล่าคะ
ใช่ครับแล้วก็เป็นตัวหนึ่งที่มีบทสำคัญที่อยู่ในเรื่องเป็นตัวที่โอเคอาจจะไม่ได้เดินเรื่องแต่เป็นตัว
บอกไม่ได้
<laughs>
เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว
บอกไม่ได้
ไม่ได้
เกือบหลุดแล้ว
บอกไม่ บอกไม่ได้ทุกคนทุกตัวละครมีความสำคัญหมดเลยครับ
อ่า
เริ่มถ่ายทำไปหรือยังคะพี่นก
ยังครับยัง
ยังใช่ไหมคะ พี่แขกค่ะ
บทบาทเป็นยังไง
พี่แขก
เท่าที่ดูบท
พี่เดินเข้ามาก็ได้นะคะ
เดินมาตรงกลางเลยก็ได้
ผม เท่าที่ดูบทของผมไม่น่าจะเป็นคนดีอะครับ แต่ว่า อยากจะฝากเรื่องนี้ก็คือจากที่อ่านบทคร่าวๆนะครับ หนังเป็นแนวใหม่แล้วก็พาคนดูสับไปสับมาแล้วก็มีความแฟนตาซีมันจึงเกิดความน่าสนใจ ในด้านของตัวแสดงทุกคนผมเชื่อว่านักแสดงทุกคนที่มารับเล่นเรื่องนี้ น่าจะชื่นชอบเพราะว่ามันท้าทายกับ skill การแสดงตัวเองอะไรรวมทั้งผมด้วยนะผมไม่เคยได้รับบทอย่างนี้แล้วผมรู้สึกว่ามันพาคนดูแบบ move ไปมา ค่อนข้างรวดเร็วอะไรเงี้ยแล้วก็ให้คนดูคิดตามไปด้วยซึ่งมันเป็นเทรนด์ของหนังสมัยใหม่ ครับอันนี้คือความน่าสนใจเสร็จแล้วครับ
ทุกคน
สาว
สาวค่ะ
ค่ะ
character ในเรื่องเท่าที่พูดได้เป็นใครอะไรยังไง
จูนหนูชื่อจูนค่ะ
หนูชื่อแจนค่ะ
เป็นเพื่อนกัน แต่ว่าเราจะไปพัวพันกับเพื่อนกลุ่มนี้ยังไงก็ต้องฝากติดตาม
ตกกระไดพลอยโจร
ใช่
เรา character เราสองคนนะคะ แล้วก็ spoil เรื่องนี้หนึ่งก็กัมมุนาวัตตีโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม
เปิดสัน
อันนี้คือ
อันนี้ spoil แล้ว
spoil แล้ว
กัมมุนาวัตตีโลโก
อันนี้คือ spoil เลย
spoil เลยใช่
อ๋อโอเคเพราะฉะนั้นเราต้องมีส่วนเกี่ยวข้องกับแก๊งข้างหลังแน่นอน
ใช่ค่ะ
แต่ว่าพูดอีกนิดนึงไม่ได้เลยว่าเกี่ยวข้องยังไงบ้าง
ได้เท่านี้ เดี๋ยวออกลงมาก็นึกถึงหนูเลยกัมมุนาวัตตีโลโก
เล่นเป็นคนดีแน่นอน
เป็นคนดีแน่นอน
ค่ะ
ถามอแมนด้า
ค่ะ
ทีนี้ต้องมาร่วมงานกับพี่นกอะไรแบบเนี้ยเรา เกรงไหมเราเคยเจอพี่นกมาก่อนไหม
อุ้ยเราเคยเจอกันมาก่อน เล่นเป็นพี่นกเคยเล่นเป็นพ่อของหนูค่ะ ใช่ใช่ใช่เล่นเคยเล่นละครด้วยกันมาก่อน ก็ดีใจมากที่ได้กลับมาร่วมงานกัน
เกรงไหมคะเวลาเจอพี่นกทำงาน
เกรงค่ะ เกรงตั้งแต่ละครละ
ไม่เกรงไม่เห็นเกรงเลย
แต่ไม่แต่พี่นกน่ารักก็ ช่วงเหมือนกินข้าวอะไรเงี้ยพี่นกก็จะชวนคุย เรื่องต่างๆ เราก็เลยรู้สึกว่าเออรู้สึก comfortable ที่จะเข้าไปในซีน
แล้วอย่างเก้าล่ะพอต้องมาร่วมงานกับพี่นกนี่เขาเป็นระดับที่บ้านเรา
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นใช่ครับ แต่ก็ได้คุยกับพี่นกบ้างแล้วครับเมื่อกี้เลยครับ
น้องเขาเก่งอยู่แล้วเป็นมืออาชีพแล้วไม่ตื่นเต้นแล้ว
บอกว่า ตื่นเต้นอยู่ดีครับ คือเราก็ ผมก็ได้ร่วมงานกับพี่นกจริงๆจังๆเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องแรกครับ แต่ว่าก็ได้ดูผลงานของพี่นกมาตลอดที่เราเคยเล่น พระนเรศวรด้วยกัน
ใช่ใช่
แต่ว่าอันนั้นไม่ได้เจอกันแบบในฉาก
ไม่ได้เจอเลย
ครับใช่ครับ ใช่ครับแค่อยู่ในหนังเรื่องเดียวกันเฉยๆครับนึกออกไหมครับพี่
มันต้องมีเวิร์กช็อปอะไรกัน
ครับเดี๋ยวก็ต้องมีเวิร์กช็อปแน่นอนครับ แล้วก็ มี read through บทมีการ fitting ซักซ้อมอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งก็ น่าจะเร็วๆนี้ได้เริ่มถ่ายครับ ใช่ครับ
จริงๆมีแผนออกมีแผนได้ดูเมื่อไหร่คะมีออกมาบ้างหรือยัง
ยัง ผมก็ยังตอบไม่ได้เหมือนกันครับ ใช่ครับใช่ครับ
น่าจะเวิร์กช็อปและถ่าย
ได้เลย
แต่ก็น่าจะเหมาะสมที่สุดเอาให้ผลงานที่ดีที่สุดเป็นตัวตั้งครับ ใช่ ครับ
ฝากรอติดตาม
ครับผม
อแมนด้าก็ได้
ได้ได้
ไปเลย
เราพูดดีด้วยก็ยังไงทีมงานทุกคนนะคะ วันนี้เรามาบวงสรวงภาพยนตร์เรื่อง No Hotel ก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ เพราะว่าตอนอ่านบทเนี่ยรู้สึกได้เลยถึงความแอคชั่นแฟนตาซีแล้วก็thriller รับรองว่าสนุกแน่นอนค่ะ ไปลุ้นระทึกด้วยกันค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ครับครับ
แล้วจะได้ดูปีนี้
เสิร์ชนะคะ insert นะคะ
ขออนุญาตทุกท่านมองตรงนะคะ ดีนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอด้านนี้หน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ อยากได้ภาพนิ่งสักใบ ขอโทษนะคะทุกคนหนึ่งสองสามหนึ่งสอง โอเคค่ะ
เดี๋ยวมีอแมนด้า
เรียบร้อยเดี๋ยวขออแมนด้าเดียวนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
เนี่ยแป้งคุณเพชร
อแมนด้าเดียวก่อนพี่ก้าวเราไปนึง